ใครที่ไม่รับกลับน้อย ถอยจะจับได้แล้วถอย ท่านอย่าอัดเข้ามานะครับท่านอย่าอัดเข้ามานะครับไม่งั้นไม่ดำเนินการนะครับมันจะไม่เสร็จก็ต้องอัดเข้ามาผมบอกแล้วเนี่ยพี่เสื้อสีชมพูเนี่ยครับ ถ้าเราไม่เป็นระเบียบนะครับถ้าเราอัดกันเข้ามานะครับทางเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการแจกจะหยุดแจกทันทีนะครับเพราะฉะนั้น นะครับได้ทุกคนนะครับขณะนี้กำลัง จัดอยู่นะครับ ตอนนี้หยุดแจกแล้วนะครับ จะเรียกนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเจ้าหน้าที่จะเรียกนะครับ ไม่ต้องอัดเข้ามาของรางวัลเราไม่หมดครับ นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจัดระเบียบแถวอยู่นะครับ ไม่ต้องรีบเข้ามานะครับเป็นระเบียบเมื่อไหร่ก็เริ่ม เนี่ยอยู่ตรงมุมเนี่ยครับปีเนี่ย
500มีแบงค์พันอะไรเงี้ยแต่ทีนี้มีปรากฏว่า1 บาทก็มีลูกมี1 บาทก็มีมาจากกำแพงเพชรก็มีมาจากสุโขทัยทั่วหมดเลยลูกเอ้ยสารทิศเลยแล้วประชาชนนี่แน่นเอียดเลยแล้วลุงนี่คือเดินรอบเลยขอโทษขอโทษลุงเดินรอบวัดเลยลูก ลุงแต่งตัวแบบนี้เดินรอบวัดเลยเนี่ยไปมาหมดเลยเห็นหมดเลย ว่าเขาทำยังไงยังไงลุงดูนี่ลุงได้5 บาทลูกแล้วลุงออกเป็นคนที่2ที่3เท่านั้นเอง ว่าประตูเนี่ยแน่นมากประตูนู้นไม่มีคนเลยลุงเขาก็หลั่งไหลไปประตูนู้นไปก็ได้มาอย่างเงี้ยลูกนะ